สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K2 CHANNEL อีกครั้งนะครับ วันนี้บอกเลยว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่จะต้องรีวิวแบบงานด่วนเลยนะครับ เพราะว่า tarp K2 COZY ครับที่เคยขาดตลาดนะครับ ตอนนี้ของเข้ามาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะรีวิวให้ดูนะครับ ผมจะให้ดูก่อนนะครับ ตอนนี้ K2 COZY ที่เข้ามาเนี่ย มีทั้งหมด 4 สีนะครับ แล้วก็ ลาสต้าเร็วๆนี้นะครับ ตอนนี้ของถึงเมืองไทยแล้วนะครับ ก็น่าจะกระจายหลังจากชุดนี้นะครับ อันนี้จะเป็นสีแรกนะครับ คือสีเทานะครับ อันนี้สีเขียวนะครับ อันนี้สีครีมนะครับ แล้วก็ ยอดฮิตของเรานี่ สีดำนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าอันเนี้ยในถุงหนึ่งในแพ็คเนี้ยมันมีอะไรบ้างนะครับ เขาจะสังเกตเห็นถุงผมไหมถุงผมเนี่ยจะใหญ่กว่าปกตินะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ ถุงก็ยังคงเป็นลักษณะม้วนเหมือนเดิมนะครับ เหตุผลที่ถุงของผมเนี่ยของ K2 COZY เนี่ยที่มันใหญ่กว่าปกติเพราะอะไร แล้วก็มีตัวรัดด้านข้างด้วยนะครับ ตรงนี้จะเหมาะกับทั้งเป็นกิ๊บล็อกสำหรับรถมอเตอร์ไซค์หรืออะไรก็ได้ ส่วนขนาดถุงที่ใหญ่นะครับ เกิดจาก นี่ครับ มันจะต้องใส่เสาไปด้วยนะครับ2ชุดอย่างต่ำต้องใส่ได้ หรือใส่อ c เซสซอรี่อื่น นะครับ อันนี้คือเนี่ยในถุงเนี่ยครับ แพ็คเสร็จแล้วจะเท่ากับเต็นท์1หลังนะครับ ก็ในนี้ก็จะมี tarp 1ชุดนะครับ แล้วก็เสา2ชุด อันนี้ผมลองแพ็คให้ดูนะครับ เพราะว่าอันนี้เสาเราจะเป็นชุดแยกนะครับ เป็นจำหน่ายแยก เดี๋ยวเรามาดูว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะครับ อันนี้ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับ นี่ มาสายรัดนะครับ ทับมีสายรัดนะครับ อย่างดีนะครับ เปิดมา ก็จะเป็นชุด อันนี้หูตาไก่ที่เย็บมานะครับ อย่างดีนะครับ ลองดูเป็นข้อมูลนะครับ อันนี้คือสมาชิกให้รีวิวให้แบบด่วนนะครับ อันนี้คือไม่ได้เตรียมมาทั้งสิ้นนะครับ ก็เอามาให้ดูก่อนนะครับ ก็โลโก้ตามนี้เลย K2 COZY อันนี้เป็นกล้องหน้านะครับ จะสลับด้านนิดนึงนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่ง ต้องบอกก่อนที่เพิ่งลงตู้มาไม่นานนี้นะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่ง ก็จะเป็นโลโก้ K2 นะครับ ตาไก่ตัวนี้จะมีรอบตัวเลยนะครับ แล้วแต่ใครจะถนัดกางแบบไหนนะครับ ตัวนี้จะเป็น เคลือบกันน้ำ 6,000 มิลนะครับ silver สเปคนี่ใกล้เคียงตัว K2 Sniper ที่เป็นตัวท็อปของเรานะครับ แต่อันนั้นมันเป็นเต็นท์นะครับ อันเนี้ยเคลือบกันน้ำ 6,000 มิลนะครับ เหตุผลที่เป็นลักษณะของ silver ที่ให้อย่างเงี้ยครับ มันจะทึบแสงนะครับ แล้วยิ่งเราเคลือบมาหนาเท่าไหร่ มันจะยิ่งทึบแสงเท่านั้นนะครับ คือแต่ว่าตัวสีของเต็นท์เนี่ยครับ เวลา ตัวเต็นท์กับ tarp เนี่ยสีอาจจะเหลื่อมกันนิดนึง ตรงนี้ให้สมาชิกทำความเข้าใจก่อนว่า เนื่องจากเขาเคลือบ ภายในคนละแบบนะครับ อันนี้คือทำให้สีของเต็นท์เนี่ยเคลือบออกมายังไง เวลามัน coating ด้านนอกนะสีอาจจะเหลื่อมกันนิดนึง แต่ผลดีคือข้างในมันจะมืด ที่อยู่ใต้ tarp นี่เดินเข้าไปปุ๊บจะรู้สึกว่าเลยเย็นแน่ๆนะครับ เข้าไปใต้ tarp ปุ๊บรู้สึกเย็นเลยนะครับนี่ผม confirm อันนี้คือ test กันมาหลายรอบ 2มีสมาชิกบอกว่าทำไมพี่ไม่ทำข้างในสีดำ coating สีดำเราทำมาตั้งนานแล้วครับ แต่ว่า เป็นการทดสอบการผลิตให้ข้างในเป็นสีดำนะครับ แต่ปรากฏว่า ความร้อนกลับถูกดูดขึ้นทำให้ ผมก็เลยไม่ได้ผลิตนะครับ สีกลายไปทำเท่าที่ทดสอบมานะครับ ตัวนี้เย็นกว่านะครับ ตัว silver จะเย็นกว่านะครับ ก็สกรีนมาสวยงามนะครับ โลโก้สี่มุมสี่ด้านเลยนะครับ ขนาดตัวนี้จะเป็น3.50 เมตร คูณ4.50 เมตรนะครับ ก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ก็จะมีสมอบกมาให้ คือเดิมทีมันจะเป็นสมอบกตัวอลูมิเนียมธรรมดานะครับ แต่รอบเนี้ย เราจะมาแบบเขาเรียก full option ไปเลยนะครับ คำว่า full option คืออะไร นี่คือสมอบกที่เราแถมให้นะครับ นี่คือ ผมใช้คำว่านี่คืออย่างดีครับ คือ ตัวสมอนี่คือแน่นหนามากเป็นเหล็กนะครับ แล้วหัวตัวนี้ก็จะเรืองแสงในที่มืดนะครับ ก็กันเตะกันสะดุดนะครับ อันนี้ใครได้ไปผมบอกเฉพาะสมอบกนี่ไปซื้อก็หลักผมว่าหลักหลายร้อยนะครับเนี่ยสมอชุดนี้ทั้งหมดจะมี8ตัวนะครับ เชือก8เส้น พร้อมกับ ตัวปรับตึงนะครับ ตัวนี้ใคร อยากไปดูตัวจริงแนะนำ เรียนเชิญนะครับสาขาใกล้บ้านเข้าไปดูได้นะครับ ก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องประกัน คือต้องบอกก่อนว่าถ้าเจอพายุหรืออะไรเงี้ยผมแนะนำให้เก็บ tarp ก่อนนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นน่ะเนื่องจากมันรับลมเต็มๆโอกาสเสียหายที่ tarp เนี่ยจะเกิดขึ้นได้นะครับ แนะนำให้ลดเสาลงนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมประกัน ตัวซีลเนี่ยครับ ใช้ไปสัก 2-3 ปีนะครับ ถ้ามันเริ่มเพเยอก็ส่งมากลับมา service ได้นะครับ อันนี้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ฝากไว้นะครับ ใครที่ใช้ tarp K2 ไปนะครับ แล้ว อาจจะเกิด ซีลหลุดล่อนนะครับนำมา service ได้ฟรีนะครับ จะเป็นงาน service ฟรีนะครับ ส่วนที่โดนสะเก็ดไฟจะเป็นงานซ่อม อาจจะเป็นงานปะอะไรก็ว่าไป ตัวนี้เราดูแลให้ หูตาไก่ขาดหรืออะไรก็แล้วแต่ service ได้หมดนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเหมือนกัน โอเค วันนี้รีวิวแบบงานด่วนนิดนึงนะครับ สมาชิก อยากเห็นนะครับ หูตาไก่ อันนี้เราจะมีรอบตัวเลยนะครับ เยอะมากรอบตัวก็แล้วแต่คนจะ adapt เอานะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ เรื่องการดูแลก็ต้องบอกก่อนเลย ห้ามซักเหมือนเต็นท์เลยนะครับ ถ้าเราซักไปเนี่ยหนึ่งเลยตะเข็บจะหลุด 2ตัวเคลือบกันน้ำเนี่ยครับ จะแตกไวมากนะครับ จริงๆตัวเนี้ยถ้าไม่ซักจริงๆไม่แตกเลยนะครับ แต่ถ้าซักเนี่ยโอกาสที่จะเสื่อม หรือหลุดล่อนจะเร็วขึ้น โอเคก็สำหรับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ให้สมาชิก รีวิวไว้ให้ดูเพื่อประกอบการตัดสินใจ แล้วก็ตัว tarp ของ Lasta เข้ามาแล้วนะครับ ในเวลาใกล้ๆกัน ยังไงก็ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ โอเค ขอบคุณสมาชิกทุกคนครับ สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม